นวดสัญญาณแขนด้านในนะครับทั้งห้าจุดนี้เรามาดูกันนะครับ หลักการนะฮะให้คนไข้กางแขนเก้าสิบองศาอย่างนี้แล้วก็หงายมือนะ
ค่ะ
ตัวหมอนี่ก็อยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ ถ้านั่งนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร จุดสัญญาณหนึ่งแขนด้านในก็คืออยู่ในร่องรักแร้ วิธีการว่าจะโดนหรือไม่เนี่ย ให้เราจับชีพจรก่อนทุกครั้ง นะเต้นนะเต้นละ แล้วก็วางมือนิ้วโป้งนะครับเห็นไหม นิ้ว วางลงไปในร่องรักแร้แล้วค่อยๆดันเข้าไป ดันเข้าไปจนเส้นเลือดหยุด ตอนนี้หยุดแล้ว พอหยุดแล้วก็ ตรงนี้มันจะเต้นตรงที่นิ้วมือข้างบนอาจารย์แต่ที่ปลายข้อมือหยุดแล้ว เขานับหนึ่งถึงสามสิบช้าๆนะครับ ต้องนิ่งพอนะฮะตรงนี้ ถ้าไม่นิ่งพอมันหลุดไปมันก็จะไม่ร้อน ตรงนี้มีข้อควรระวังคือห้ามแรงเกินไป เพราะใต้รักแร้จะมีเส้นประสาทที่วิ่งลงไปเลี้ยงแขนเต็มหมดเลย ถ้าแรงเกินไปคนไข้อาจจะชาได้เหมือนกัน หรือผิดตำแหน่งเอาแค่แค่ชีพจรตรงที่ข้อมือหยุดก็พอละ นะไม่ต้องกดลงไปอีกเยอะนะบางคนอัดเข้าไปเลย บาดเจ็บแน่เลย โอเคคลายเห็นไหม พอปล่อยปั๊บชีพจรเต้น
อืม
ความร้อนก็จะวิ่งไปเห็นไหม
ค่ะ
เออคนไข้รู้สึก สัญญาณสองคือตรงนี้ครับ แนวต้นแขนด้านใน โดยใช้อุ้งมือนะครับ แตะชีพจรเหมือนกัน ใช้อุ้งมือกดลงไปเบาๆช้าๆหยุดปั๊บ พอหยุดปั๊บก็นิ่ง นะคือเส้นตรงนี้ไม่เต้นแล้ว ตรงที่ข้อมือไม่เต้นแล้วก็นิ่งไว้สามสิบวินาที น้ำหนัก control อยู่นิ่งให้ตลอดนะครับ ความแม่นยำหรือการที่ได้ผลดีก็คือการนิ่งให้ได้นาน พอเหมาะน้ำหนักพอเหมาะ นะถ้ากดแรงไปกล้ามเนื้ออาจจะอักเสบได้ กักไว้เป็นช่วงๆนั่นเอง อ่ะคลายอาจารย์ชาย
อืม
เห็นไหม อู้ไปเลย
ค่ะ
แค่นี้เองไม่ได้ยากอะไร สัญญาณสามอยู่ตรงข้อพับ ข้อพับตรงนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆข้อพับเข่าก็จะมีเส้นเลือดเส้นประสาทวิ่งผ่าน
ค่ะ
นะครับการ กดต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนื่องจากมีเอ็นกล้ามเนื้อเอ็นของไบเซปผ่านนะครับวิธีการก็แหวกนิดนึง ไม่ต้องแรงนะครับนี่ แหวกลงไป กดนิ้วซ้อนนิ้วก็ได้แล้วก็ค่อยลงนุ่มๆนะครับ แล้วก็ล็อกค้างไว้นิ่งจะเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงข้อ ตรงข้อศอกเลย ตรงที่นิ้วเราก็จะรู้สึก ชาไหมถ้าชาบอกนะถ้าชาอาจจะโดนเส้นประสาท
อือฮึอืม
อ่าหาจัดกัน เต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บที่ใต้นิ้วเรานะคะ ที่เขาเจาะเลือดหาเลือดส่วนใหญ่เอาเลือดไปก็เกาะเนี่ยแหละ
อ๋อ
เป็นเส้นเลือดแดงใหญ่
ค่ะ
นะ อ่ะคลาย อ่านะ
โห
อ๋อ ร้อนเข้าไปในข้อแล้วก็วิ่งลงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะโรคที่เกิดขึ้นในนี้ก็จะทุเลาลงได้ ต่อไปสัญญาณสี่นะครับดูนะฮะ
อือฮึ
สัญญาณสี่เนี่ยแบ่งท่อนแขนท่อนล่างเป็นสามส่วน อันนี้จะอยู่หนึ่งประมาณหนึ่งในสาม นะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ สามส่วนแบ่งเป็นหนึ่งส่วนสามนี่นะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ถึงกลางเลยนะแนวนิ้วกลางนะ หรือแนวตรงกับสัญญาณ สองนั่นเองเออสัญญาณสามนั่นเอง
ค่ะ
หน่วงเน้นนิ่งลงไปครับ นะครับ อันนี้ก็จะกดไปที่กล้ามเนื้อด้วยแล้วก็เส้นเลือดอยู่ใต้กล้ามเนื้อ เส้นเลือดแดงที่จะวิ่งลงแขน และใต้นี้ก็มีเส้นประสาท มีเดียนเนิร์ฟด้วยถ้าเราแรงไปก็อาจจะชาได้เพราะฉะนั้นต้องคุมน้ำหนัก ทุกอย่างต้อง control น้ำหนักทั้งหมด
ค่ะ
คอยสังเกตด้วยถ้าเขาชานั้นแสดงว่าเราแรงไป
ค่ะ
อ่ะคลาย นอนไหมอันนี้ก็จะส่งเลือดไปเลี้ยงที่ปลายมือข้อมือที่นิ้ว แก้โรคที่อยู่ด้านล่างทั้งหมด นะโรคข้อมือโรคสันนิบาตมือตกอะไรต่าง
ค่ะ
ต่อไปสัญญาณที่ห้าสุดท้ายนะครับของแขนด้านใน อยู่ตรงตรงนี้ข้อมือตรงนี้เป็นสร้อยข้อมือให้อยู่เหนือประมาณสักสองนิ้ว นะครับวัดขึ้นมาสักสองนิ้ว อย่ากดตรงสร้อยข้อมือเลยเพราะจะมีเส้นประสาทเส้นเอ็นเยอะ
อ๋อค่ะ
นะครับ
สองข้อมือ
วางมือ ประมาณสองนิ้วนี่วัดนี้
สองนิ้วอ่า
อ่าเหนือเห็นไหมจะไม่กดตรงนี้
ค่ะ
กดเหนือขึ้นมาประมาณนี้
อ่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณห้าของแขนด้านในกดหน่วงเน้นนิ่งไว้
เอามือออกไม่ได้เลยอ่ะ
หืม
หนูเอามือออก
ไม่ได้เลยเพราะอาจารย์กดโดนเอ็นแล้ว
อ่าล็อกไว้
ล็อกไว้ครับล็อกครับล็อกครับ
ล็อกเลยอ่ะ โอ้โห
อ่า
อืม
อ่ะค่ะ ยังไงร้อนเข้ามือเลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือสัญญาณแขนด้านในทั้งห้านะ
นี่คือ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อ่า